بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนวิชากีรอตีเล่มที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งกันนะครับ ให้นักเรียนอ่านตามครูได้เลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อา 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 นักเรียนดูครับสองตัวนี้นะครับเขียนเหมือนกันแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวที่หนึ่งนะครับไม่มีฮัมซะห์นะครับส่วนตัวที่สองมีฮัมซะห์แต่อ่านออกเสียงเหมือนกันนะครับข้างบนสระของมันคือสระฟัตฮะห์นะครับออกเสียงสระอานะครับ ออกเสียงเหมือนกันครับสองตัวนี้ครับ ต่อมาตัวที่สองครับ บ้า บ้า มาดูด้านล่างกันนะครับ อา อา บ้า บ้า อาบ้า บ้า อา อาบ้า บ้า อา อาบ้าบ้า บ้าอาบ้า บ้าบ้าอา อาบ้าอา อีกครั้งนึงนะครับนักเรียน อา อา บ้า บ้า อา บ้า บ้า อา อา บ้า บ้า อา อาบ้าบ้า บ้าอาบ้า บ้าบ้าอา อาบ้าอา ต่อไปเราจะมาดูฮุรุฟ ฮิยาอิยานะครับแปลว่าฮุรุฟหรือว่าอักษรภาษาอาหรับนั่นเองนะครับ เราต้องอ่านให้ชัดเจนนะครับ ตัวแรกนะครับเราเคยเรียกว่าอาลีฟอาลีฟจริงๆมันชื่อของมันคืออาลิฟนะครับมีเสียง ฟาด้วยนะครับตัวสุดท้ายอาลิฟ ตัวสองเราเรียกกันว่าบานะครับแต่ชื่อมันจริงๆคือบา อันบาอูนะครับเราจะเรียกว่าบา ต่อมาครับ ตา ซา อาลิฟ บา ตา อาลิฟ บา ตา ซา อีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนอลิฟ บา ตา ซา อลิฟ บา ตา อลิฟ บา ตา ซา เรียนครับขณะอยู่ที่บ้านให้เรียนฝึกท่องฝึกอ่านกันให้มากนะครับถ้าไม่เข้าใจก็เปิดย้อนไปย้อนมานะครับแล้วก็ฝึกจนกว่าจะคล่องนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์